เที่ยงช่วงบ่ายสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาไล่สายไฟนะ คือคันนี้คลิก125มีอาการ เปิดกุญแจแล้วไม่มีไฟขึ้นนะครับ
ฮัลโหลครับ
แล้วก็พี่เขาเนี่ยลองเปลี่ยน รีเลย์แล้ว
โอเคครับครับ
ลองเปลี่ยนรีเลย์มันก็ไม่ติดนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมบอกชี้จุดให้เลยนะว่ามันเป็นอะไรนะครับผม นี่นะครับผมนี่นะก็เป็นคลิก125ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวกุญแจตัวประมาณปี 2017 นะนี่ผมก็เช็คสายไฟมีการตัดมีการต่อแบบนี้นะ เช็คสายไฟกล่องนะครับไม่มีไฟมานะ ปกติเอาง่ายๆคือปกติเนี่ย สายไฟจะต้องมา เส้นที่2นี้นะเพราะคู่นี้ทำงานคู่กันนะครับ พอเปิดสวิตช์คู่นี้ทำงานคู่กันแล้วก็คู่นี้ก็ทำงานคู่กันนะครับ เนี่ย สายไฟเส้นที่2เส้นสีชมพูแดงเนี่ยเอ้ยเส้นสีชมพูขาวหรือสีแดงขาวเนี่ยมัน ไม่มีไฟมานะครับ นี่ เฮ้ยพอเองมาแล้ว วินเขามารับรถ มาแล้ว นี่นะ
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
ปกติเส้นที่2นี่มันต้องมีไฟมาเลี้ยงนะครับพอเราเปิดกุญแจปั๊บมันก็จะมาส่งไฟเข้ากล่องแล้วก็ มาที่ ขอไปนะถือโทรศัพท์ มาที่ ขารีเลย์ตัวนี้สีดำส่วนสีดำตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ติด พอเปิดกุญแจแล้วมันไม่ติดนะ พี่เขาก็เปลี่ยน รีเลย์ตัวนี้ตัวใหม่แล้วนะมันก็ไม่ติดเหมือนเดิมเพราะว่าไฟเส้นเนี้ยไฟขารีเลย์ตัวเนี้ยขาบวกตัวเนี้ยไฟไม่มานะครับ ไม่มาเพราะว่าผมชี้จุดให้เลยนะ ฟิวส์เนี่ยกล่องฟิวส์เนี่ยมันจะบอกว่า กล่องฟิวส์เนี่ยในบนหน้ากล่องฟิวส์ตรงเนี้ยมันจะมีบอกอยู่นะครับตัวรหัสฟิวส์ว่าฟิวส์นี้ฟิวส์อะไรฟิวส์อะไรแบบนี้นะนี่ฟิวส์ก็ไม่ขาดนะแต่ว่าสายไฟมันขาดอันนี้ฟิวส์ ตัวเนี้ยเป็นฟิวส์กล่อง นะ เปิดสวิตช์ไฟหน้าจอไม่ติดนะหน้า จอไม่ติด แล้วก็ถ้าเราเอาคีมเสียบต่อตรงเนี่ย เอาคีมเสียบต่อตรงแบบเนี้ย มันก็จะติดนะครับเดี๋ยวให้ดู โอเคไม่เป็นไรพี่เปิดไปเลยกันนะได้นะ อันนี้นะ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ยผมถอดรีเลย์ออกแล้วนะ ก็เปิดกุญแจมัน เนี่ย เราลองใส่รีเลย์ให้ดูใหม่นะ เอาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย ใส่รีเลย์เข้าไปนะครับ นี่นะ ใส่รีเลย์ ใส่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มาเปิดกุญแจ นี่นะมันไม่ติดนะแต่ว่า ถ้าสตาร์ทขาก็จะติดพี่วันพี่ยันให้หน่อยพี่วางก็ได้ครับครับผมครับผม นี่นะ สมมติว่าเราลองสตาร์ทขาเนี่ยอยู่จะติดไหม นะมีไฟขึ้นมาแล้วพี่ลองยันให้มันติดเลยพี่ เห็นนะ สตาร์ทขามันก็ติดนะครับผม นี่นะ แต่ว่าใส่รีเลย์ใหม่เข้าไปนะมันก็ไม่ติด
อันนี้เนี่ยเก่า
นี่ใส่รีเลย์ใหม่ก็ใส่รีเลย์ตัวใหม่ลงไปก็ไม่ติด แบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ นี่ ดึงออก แบบนี้นะแล้วก็ เสียบคอมแบบนี้ นี่นะ เสียบคอมเช็คแบบนี้นะครับ นะ ก็จะเปิดหน้าจอติด ติดไหมเดี๋ยว หน้าจอไม่ติดอีก เสียบปลั๊ก ลืมปลั๊กตัวไหนอ๋อไม่ใช่ อ๋อมันไม่ถึง เอาใหม่เสียบใหม่นะ
ว่าไฟรุดหรืออะไรทุกอย่าง
นี่นะเสียบไปแล้ว นี่นะ นี่นะครับนี่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือสามารถสตาร์ทมือได้ถ้าเราเสียบต่อตรงแบบนี้นะครับผม นี่นะ นี่ถ้าเราเสียบต่อตรงนี้ก็จะสตาร์ทได้นะ แบบนี้นะสตาร์ทมือได้แบบนี้นะครับ นี่แต่ถ้าเรา ใส่รีเลย์เข้าไป ใส่รีเลย์เข้าไปเหมือนเดิม สมมุติว่าเราซื้อรีเลย์มาใหม่เลย ซื้อมาใหม่ใหม่ๆเลยนะมาลองใส่ มันไม่ติดแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะ ซื้อมาใหม่ลองใหม่ด้วยรีเลย์เสียหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองใหม่นะ เนี่ยมันก็จะไม่ติดมันจะเป็นอาการประมาณแบบนี้นะครับ เป็นอาการแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะ เนี่ย
อันนี้คิดเลย
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะ เขามาขายของนะหนวกหูหน่อยนะ อันนี้นะปั๊บเราก็ เช็ค ไอเนี้ย ผมก็จะใช้วิธีนี้เช็คนะครับผม
12 คนเท่ากันนี่
ถ้าสมมติว่า ตัวเนี้ยมันทำงานเนี่ย
อร่อย
ตัวเนี้ยมันทำงาน สวิตช์ไฟตัวนี้ทำงานเนี่ย มันเวลาเราเปิดกุญแจนะครับ เวลาเราเปิดกุญแจเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องสว่างมีไฟนะ มันจะต้องมีไฟ แบบเนี้ย แบบนี้นะครับ นี่ผมเปิดกุญแจแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีไฟนะครับผมมันเงียบไปเลยนะ เนี่ย โอเคนะไม่ต้องรื้อเยอะเดี๋ยวผมบอกจุดเลยนะทีนี้ ต่อมานะก็จะบอกจุดนะ คือตัวเนี้ย ไฟมันสายไฟเส้นสีดำเนี่ยเส้นที่มันจะมาหารีเลย์เนี่ยมันมาจากกล่อง ECU นะครับมันมาจากกล่อง ECU แล้วก็มาจากกุญแจนะ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจคือเรา ก็มาดูฟิวส์ตัวสุดท้ายนะครับฟิวส์ตัวสุดท้ายจะมีสายไฟอยู่ก็จะมีเส้นนี้ สีแดงขาวนี่แหละนะ อาจจะขาดได้แบบตัวนี้นะเดี๋ยวผมต่อให้ดู เนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมต่อให้ดู อันนี้มันสายไฟมันขาดนะครับ เอาเข้าเนื้อเลยนะจะได้ไม่ยาวมาก อันนี้ สายไฟ ECU นะครับตัวฟิวส์ ตัวสุดท้ายฝั่งทางนี้นะ เส้นสีแดง ตัวใน เส้นสีแดงตัวในนะครับ ที่อาการแบบนี้นะเจออาการแบบนี้นะ เนี่ยเวลาเราเปิดกุญแจ มันจะมีไฟขึ้นมา เนี่ย ที่ผมเสียบ ไฟมันจะขึ้นนะครับเวลาเราเช็ค นี่ เห็นไหม แต่เมื่อใดเราปิดกุญแจเดี๋ยวผมจะเสียบคาไว้ นี่นะ เมื่อใดผมปิดกุญแจ ไฟก็จะดับลงนะครับผมเนี่ยเมื่อเราต่อ มันอาจจะงงอยู่นะ เมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเราก็ลองใส่ เราก็ลองเสียบรีเลย์เข้าไป นี่นะลองเสียบรีเลย์เข้าไป ปั๊บแบบนี้นะครับ เสียบเสร็จปั๊บเราลองมาดูจอว่ามันจอเปิดติดหรือไม่ นี่ เรียบร้อยนะครับสตาร์ทได้ไหมแล้วก็ลองสตาร์ทดู เรียบร้อยดีนะครับติด เห็นนะสรุปสายไฟเส้นที่อยู่ใต้ฟิวนะ สายไฟเส้นที่อยู่ใต้ฟิวขาดนะครับผมลองเช็คดูนะครับผมเอาประมาณนี้ นะนี่ผมก็ลื้อออกมาเยอะเหมือนกันแหละนะมาไล่หาดูนะครับแต่ว่าเจอแล้วล่ะนะครับ จริงไหมป๋าจริงไหม จริงครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับตัว เรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้ เพราะว่าไอ้คู่เนี่ยคู่สี แดงขาวกับคู่สีดำขาวเนี่ยมันเป็นคู่เดียวกันพอมันชนกันปั๊บไฟนี่ก็จะติดทำให้ รีเลย์ทำให้รีเลย์ตัวนี้มันทำงานนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครเป็นช่างอยู่ประมาณนึงก็ลองเช็คดูนะช่างอิเล็กทรอนิกส์ลองเช็คดูนะครับผม นะ ก็สรุปว่าตัวนี้สายไฟ ที่ไปหากล่องเส้นแรกเลยนะเส้นแรกเลยขาดนะครับ สายไฟที่ไปเลี้ยงกล่องเส้นแรกขาด1เส้นนะครับผมนี่นะ นี่ก็มาถ่ายปิดงานครับเรียบร้อยแล้วนะครับในการซ่อม ไอ ไฟหน้าปัดไม่ติดแล้วก็สตาร์ทมือไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทขาติด ถ้าสตาร์ทขาไฟก็จะมาเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดนี่ก็เปิดกุญแจขึ้นมาเนี่ยไฟหน้าจอไม่ติดแล้วก็สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เปิดกุญแจขึ้นมา ติดเรียบร้อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม